เจออีกแล้วพี่แป้งเหมือนคอมเมนต์แบบอื่นๆเข้ามา
รูปไหน
รูปที่แบบ
ไอ้รูปที่ก็เอามาลงแล้วเอามาลงอีกไอ้รองเท้าอะค่ะ
รองเท้าแล้วนั่งอ่ะเออ
อ๋ออุ๊ยมีด้วยเหรอไม่เห็นค่ะ
มันมี
ไม่ทันเห็น
เออคือเรายังไม่ได้ไปเช็คไปดูอะไรเลย
คนก็
เออปกติลงก็คือลงแล้วก็คือปกติด้วยระบบของ Instagram มันก็จะขึ้นเฉพาะแค่แบบ เพื่อนเราที่คอมเมนต์เราก็ไม่ได้ไปกดไล่ดูคอมเมนต์ว่าใครว่าอะไรก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่า บางคนค่อนข้างใช้คำเหมือนมาคุกคาม ทางเพศเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไม่เห็นอะ
เออ
เออไม่ได้สนใจ
จริงๆเรามองถึงไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดพอรู้อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกโกรธไหมว่ามันใช้แบบ
ไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าคนก็ มีตั้งหลายล้านเนาะมันก็ต้องมีบ้างแหละที่แบบอาจจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่ได้นอยอะไรว่าเออโดนอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอลงรูปไป
ไม่
อืม
เบื่อไหมพอลงรูปอะไรแบบนี้
คือจัดการ
ไม่เบื่อเฉยๆ
เออ เออมันมีวิธีจัดการหรืออะไรของเราอย่างนี้ไหมแป้งแบบลงไปแล้วคอมเมนต์พวกนี้
คือแป้งไม่ได้เป็นคนไปนั่งอ่านคอมแป้งไม่ได้เป็นคนแบบ อ่านคอมเมนต์เยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว เราลงเราก็ทำงานของเรา เราขายรองเท้าเราก็ลงรูปรองเท้า แล้วก็ เท่านั้น ก็สนใจแค่เพื่อนเราที่แบบมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
พอความที่เราไม่ได้แบบใส่ใจอะไรตรงนี้มันยิ่งทำให้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออเข้ามาดีกว่าเรื่อยๆถึงไม่เห็นแต่วันหนึ่งก็ต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออ
ก็ตามสบายไม่เป็นไร ชิล
จริงๆส่วนตัวมีแบบมาถึงเนื้อมีแบบเหมือนแบบแล้วเราประท้วงเรา
เออ
ไม่เอาจริง ๆ คือไม่เห็นจริง ๆ ว่าพูดว่าอะไรก็เลยตอบไม่ได้ เพราะว่า คิดว่าถ้ามันแบบเป็นข้อความที่มันไม่สมควรขนาดนั้น
ใช่
ทาง Instagram หรือทางอะไรก็คงจะลบออกไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีแบบถึงเนื้อถึงตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ยังไม่เจอนะ
ไดเล็กมาแบบโรคจิตมีไหม
ได้เล็ก
โรคจิต
คือในเราเซตได้ว่าเราจะรับเฉพาะเพื่อนเราอันไหนที่ไม่ใช่เพื่อนเราก็
อ๋อ ก็เข้ามาไม่ได้เลย
ส่งมาได้แต่ถ้าเราไม่ไปกดดูเราก็ไม่เห็น
แสดงว่าเราก็มีระบบป้องกันพื้นฐานอยู่แล้วหมายถึงว่าก็คัดคนอยู่แล้วในการที่เราจะพูดคุยหรืออยากจะเห็นไม่เห็นใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือแป้งมองว่า จะว่ายังไงอ่ะ Instagram ของเราเป็น Public เนาะมันก็มีหลายหลายหลายแบบบางคนอาจจะอยากติดตามเพราะชื่นชอบบางคนก็อาจจะอยากติดตามด้วยวัตถุประสงค์อันอื่น เราก็ห้ามไม่ได้ แต่ว่าทีนี้ก็ยังไงก็ตามก็ขอบคุณอยู่ดีที่ไม่ว่าจะด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็ยังกดติดตามเราคอยกดไลค์คอยกดคอมเมนต์ก็แปลว่า เขายังมีความสนใจในตัวเราอยู่ก็ถือว่าเป็นคำขอบคุณดีกว่า ไม่ว่ามันจะเป็นทางลบหรือทางบวกอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออ ก็อย่างน้อยก็ยังมีคนติดตามดีกว่า ไม่มีคนสนใจเลย ก็ถือว่าไม่ว่าจะดีหรือจะไม่ดีก็ขอบคุณค่ะ